สวัสดีครับ ผมชื่ออดัม ผมเป็นเจ้าของฟิตเนสที่อโศก Maxfit คือโปรแกรมการออกกำลังกายที่ช่วยผู้หญิงหลายคนลดน้ำหนักแบบถาวร แล้วก็ดูแลหุ่นกับสุขภาพดีขึ้นในภาพรวมนะครับ ไม่ว่าคุณอยากลด 5 หรือ 10 กิโล หรือ 20 กิโล หรือแค่อยากมีหุ่นกระชับผอมลง หรือว่าดูแลสุขภาพดีขึ้น Maxfit จะสามารถช่วยแล้วก็ผู้หญิงคนอื่นที่จะเป็นแรงบันดาลใจในการมาร่วมคอร์สของเรา แล้วก็จะมีสังคมแล้วก็ส่วนร่วมนะครับ อดัมเข้าใจว่าหลายคนเคยลองหลายอย่างในการลดน้ำหนัก อย่างเช่นไปจ้างเทรนเนอร์ส่วนตัว ไปลองผลิตภัณฑ์ทั่วไปอาหารเสริม ไปอดอาหาร แล้วก็มีความล้มเหลวหลายครั้ง ผู้หญิงหลายคนที่มาร่วมคอร์สของเราไม่เคยมีความสนุกกับการออกกำลังกาย ไม่เคยชอบการออกกำลังกาย แล้วก็มาที่นี่แล้วก็ติดใจก็เลยอดัมอยากอธิบายเกี่ยวกับคอร์สของเรานะครับ
นี้ผมต้องให้คนอื่นๆมาสัมภาษณ์กับการเปลี่ยนแปลงร่างกายจากเป็นคนที่น้ำหนักเกินประมาณ 30 กิโลไปจุดที่เป็นนักกีฬาอาชีพที่พอใจกับหุ่นสุขภาพแล้วก็มีความมั่นใจ ผมใช้เวลาในการศึกษาประมาณ 3-5 ชั่วโมงต่อวันประมาณ 10,000 ชั่วโมง ในการเรียนรู้กับเรื่องโภชนาการแล้วก็พวกท่าการออกกำลังกาย เราไปศึกษาเพิ่มเติมในการเรียนวิชากีฬาทางมหาลัย ผมใส่ทุกอย่างที่เรียนรู้ในโปรแกรมที่จะให้คุณมีหุ่นฟิตสมบูรณ์ แล้วก็ไม่ไปเสียเวลาอีกเลยนะครับ ผมเข้าใจว่าบางคนอาจจะไปจ้างเทรนเนอร์ส่วนตัว แล้วก็อาจจะมีความสำเร็จในการลดน้ำหนัก อย่างไรก็ตามโปรแกรมของเรา จะถูกกับการจ้างเทรนเนอร์ส่วนตัวประมาณ 70% แล้วก็จะมีความสำเร็จประมาณ 80% หากคุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเกินไป อดัมต้องเตือนผู้หญิงบางคนที่ยังไม่ได้มีความสำเร็จในการลดน้ำหนัก ก็บางคนประมาณ 20% ของคนที่มาร่วมคอร์สของเราอาจจะมีความล้มเหลวอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าไม่ได้ใช้ให้เราเวลาพอที่จะให้มีความเปลี่ยนแปลงในด้านโภชนาการ แล้วก็ในการสร้างนิสัยใหม่ในการออกกำลังกายนะครับ
นอกจากนี้เหตุผลที่สมาชิกผู้หญิงหลายคนที่มาร่วมคอร์สออนไลน์หรือคอร์สทางฟิตเนสของเราจะมีความสำเร็จสูง เพราะว่าจะมีความเรียนรู้ใหม่ในด้านโภชนาการที่จะสามารถช่วยก้าวหน้าในการใช้มือตัวเองกับปริมาณในน้ำหนักตัวเองต้องกินประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ต้องเลือกอาหารอะไรบ้างที่ไม่ไปสับสนอีกเลยนะครับ สมาชิกของ Maxfit ส่วนใหญ่จะมีความสุขมากขึ้นในชีวิตของเขา เพราะจะค้นพบหุ่นใหม่ที่ไม่เคยมี แล้วก็จะชวนครอบครัวหรือเพื่อนเข้ามาร่วมคอร์สของเราด้วย ถ้าคุณยังไม่มั่นใจคุณจะสามารถคุยกันกับหลายคนที่มาเล่นที่นี่หรือหลายคนที่มาร่วมคอร์สออนไลน์ของเรานะครับ ที่จะให้คุณมีความมั่นใจว่านี่เป็นสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตของคุณ อดัมอยากให้คุณจองเวลามาคุยกันกับทีมโค้ชของเรา เราจะคุยเกี่ยวกับอุปสรรคที่คุณมีในการลดน้ำหนัก แล้วก็จะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะครับ จองเวลาแล้วก็เดี๋ยวเจอกันกับทีมเรานะครับ ขอบคุณครับ